โอ้โหดอกกระเจียวสีขาวฮะได้เวลาเบ่งบานแล้วนะ นี่แหละเข้าสู่หน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ สวยงามเลย เขาจะออกดอกในตรง กลางของลำต้นเขาเอง ก็จะมี ทุกต้นนะ ออกมากี่หน่อกี่หน่อก็จะมีดอกให้ชื่นชมกันนะ และปลูกผสมผสานไว้กับ ดอกกระเจียว สีแดงพันธุ์กินได้ด้วยนะคือพันธุ์เกษตรเนี่ย ปลูกประดับนะ สวยงามมากๆฮะเนี่ย นะ เห็นไหมฮะมีแมลงปอมาด้วยนะ เนี่ยบรรยากาศหน้าฝน เนี่ยดูวิธีการปลูกของ เทพมิตรฮะ เราสังเกตพื้นเห็นไหม ก็จะมีหญ้าคลุมเพื่อ นะให้ดินชุ่มชื้นนะลดการระเหยของดินนะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะชอบความชุ่มชื้น ถ้าดินแห้งมากเกินไปก็จะทำให้ ต้นนี้ ไม่เจริญเติบโตหรือว่าไม่สมบูรณ์นะ ดูสวยงามจริงๆฮะ ครับผมสำหรับ เช้านี้ก็พามาชมดอก กระเจียวทั้งสีขาวหรือว่าดอกปทุมมาแล้วก็ดอกกระเจียว พันธุ์ เพชรน้ำผึ้งนะเป็น ดอกกระเจียวพันธุ์เกษตรสามารถทานได้นะนี่แหละ ก็สามารถที่จะมาปลูกประดับสวยงามเลยทีเดียว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ